โอ อะระบัมอะบรัมฮะระ ยากเหมือนกันเนอะการพูดให้มันรู้เรื่องเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนต้องกักตัวอยู่ที่บ้านเนอะเพราะว่ามีเหตุการณ์ แพร่ระบาดของโรคก็คือโควิด-19 นั่นเองทำให้หลายๆคนแบบเบื่อมากเลยอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไร วันนี้นะคะเตยก็จะมารีวิวซีรีส์ให้เพื่อนๆได้มานั่งดูกันจะได้แก้เบื่อไปด้วยกันนะคะ ก็คือจะมี 7 เรื่องด้วยกันก็จะแบ่งเป็นฝั่งฝรั่งกับฝั่งเกาหลีเนาะเรื่องแรกเลยค่ะที่เตยจะแนะนำก็คือเรื่อง Riverdale ตอนนี้มีด้วยกันถึง 4 ซีซั่นเลย ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นแล้วก็แนวสืบสวนสอบสวนค่ะ มันเริ่มมาจากมีคนพบศพของพี่ชายเพื่อนร่วมชั้นที่เป็น ครอบครัวที่มีชื่อเสียงใน Riverdale ซึ่งคนใน Riverdale ก็เลยรู้สึกว่ามีความแปลกๆแบบคือการตายเนี้ยมันเป็นการตายที่แบบฆ่าตัวตายหรือโดนฆาตกรรมกันแน่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีความเกิดความสงสัย แล้วก็มีความแบบ เอ๊ะอ๋อของเด็กวัยรุ่นเลยแบบเนี้ยขี้สงสัยของเด็กวัยรุ่นจะทำให้แบบว่าเด็กวัยรุ่นกลุ่มเนี้ย สืบหาการตายของพี่ชายคนเนี้ยแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องมากมายขึ้นค่ะ ก็คือถ้าคนที่ชอบแบบแนวเนี้ยก็ถ้าดู EP แรกอ่ะก็คืออยากจะไปดู EP ต่อๆไปแน่ๆ คือยืนยันเลยว่าใครที่ชอบแนวเนี้ยก็คือต้องดูตั้งแต่แรก แล้วซีรีส์เรื่องที่2นะคะก็คือ Sabrina นั่นเองค่ะ Sabrina จะเป็นซีรีส์ที่เป็นผู้กำกับเดียวกับ Riverdale แต่หนังเขาอะ ไม่มีความเหมือนกันเลย เพราะว่า Sabrina เป็นหนังแนวแม่มดสายมูแบบมูเตลูสุดๆก็จะมีความแฟนซีนิดๆก็คือจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนที่ Sabrina จะอายุครบ16 ปี ซึ่งพอครบ16 ปีอะ Sabrina จะต้องเลือกระหว่างการที่ Sabrina จะต้องไปเป็นแม่มดเต็มตัวกับการที่ Sabrina เลือกเป็นมนุษย์นั่นเองค่ะ เพราะว่า Sabrina เป็นลูกครึ่งมนุษย์ครึ่งแม่มด แล้วซึ่ง Sabrina เป็นเด็กที่มี ความแบบว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่มันไม่มีเหตุผล ก็คือจะต้องหาเหตุผลทุกอย่างมารองรับ เธอก็เลยแบบต้องตัดสินใจว่าเธอ จะยังอยากได้พลังแม่มด หรือเธอจะเป็นมนุษย์ธรรมดา ซึ่งเธอจะได้อยู่กับแฟนหนุ่มของเธอนั่นเองค่ะ ก็เลยมีเรื่องต่างๆมากมาย เพราะว่าครอบครัวของ Sabrina ก็เป็นแม่มดเหมือนกันทำให้เธอโดนกดดันว่าแบบเธอจะต้องเป็นแม่มดนะ เธอจะต้องมาแบบ เข้ารับ การอบรมให้เป็นแม่มดเต็มตัวนะ อะไรประมาณนี้ มันเป็นความที่แบบว่าเราได้ดูเด็กอายุ16อ่ะที่แบบเขาหาเหตุผลมารองรับในสิ่งที่เขาจะทำหรือแบบหาเหตุผลว่าทำไมเขาต้องทำแบบเนี้ยจนแบบเฮ้ยตอนเรา16อ่ะเราคิดไม่ได้แบบนั้นอะ <laughs> แต่หนังเรื่องนี้ทำให้แบบเราเห็นถึงความว่าแบบ มันเป็นช่วงเหมือนช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเด็กอายุ16เนอะที่แบบว่าจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเตยรู้สึกว่า Riverdale กับ Sabrina มันเหมือน ไทม์ไลน์เดียวกันหรือแบบมีความที่แบบเหมือนมันจะเอามา mix กันได้ เพราะว่าแบบบางอย่างเรื่องราวบางเรื่องของเขาอะมันดูสอดคล้องกัน แต่ว่าเตยก็มาสงสัยว่าเป็นเพราะว่าแบบเขาเป็นผู้กำกับคนเดียวกันหรือเปล่าแบบอาจจะทำให้แบบมา mix กันได้อะไรแบบนี้แต่คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ซาวิน่ามีแค่3ซีซั่นก็คือถ้าเพื่อนๆที่ชอบแบบแม่มดสายมูเตลูอะไรแบบนี้ก็คือแนะนำให้ไปดู เรื่องที่3เป็นเรื่องแบบผ่อนคลายหน่อยละกันก็คือเป็นเรื่อง Inseparable ก็คือ <laughs> เป็นเรื่องใน Netflix อีกเหมือนกัน ตอนนี้เขามีด้วยกันถึง2ซีซั่น ก็คือเรื่องเกิดจากนางเอกอะที่ชื่อว่าแพตตี้อะมีรูปร่างที่อ้วนอะไรเงี้ยทำให้โดนบูลลี่ต่างๆ แล้วก็มีวันหนึ่งอะทำให้มีเหตุการณ์ทำให้ แพตตี้อะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง จนแบบมากลายเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อประกวดนางงามเว้ย ก็แล้วพอแบบพอนางได้เข้าไปประกวดนางงามอ่ะมันก็เลยมีเรื่องราววุ่นๆเกิดขึ้นมากมาย แต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบดูเบาสมองนะแต่แบบเฮ้ยโชคดีไปปะวะอะไรแบบเฮ้ยนางเอกจะโชคดีไปแล้วเฮ้ยมันได้เหรอวะอะไรแบบเนี้ยอยู่มีเยอะมากแต่ก็คือสนุกดีค่ะถ้าเพื่อนๆแบบหาซีรีส์ที่ดูแบบผ่อนคลายดูแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากก็ลองดูเรื่อง Inseparable ได้นะคะ มาต่อซีรีส์ของฝั่งเกาหลีกันบ้างก็คือเรื่องที่4เนาะก็คือเป็นเรื่อง Crash Landing on You ค่ะก็คือแบบ สหายผู้กองของเราคือหล่อมากคือพระเอกหล่อมากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนางเอกเป็นคนเกาหลีใต้แล้วก็พระเอกค่ะเป็นทหารเกาหลีเหนือและทีเนี้ยแบบมีเหตุการณ์ที่ทำให้นางเอกเล่นเครื่องร่อนอยู่แล้วก็ไปตกที่ฝั่งเกาหลีเหนือแล้วก็พระเอกก็เลยต้องแบบช่วยนางเอกกับเกาหลีใต้ให้ได้โดยที่แบบไม่ได้บอกทางการกับเกาหลีเหนือเพราะว่าถ้าบอกก็ต้องโดนนางเอกก็ต้องโดนจับไปแบบว่า ไปสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบกลัวเป็นสายลับอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ มันก็จะมีเรื่องเกิดขึ้นต่างๆมากมายทำให้เกิดความรักขึ้นมาซึ่งแบบดูแล้วฟินมากแบบมันไม่ได้รักแบบหวานแหววขนาดนั้นแต่มันเป็นความรักดูแบบ มองตาก็รู้อะไรแบบเนี้ยก็คือถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะแนะนำว่าต้องไปดูจริงๆคือมันน่ารักมากแต่คือหลายๆคนอาจจะดูแล้วแหละแต่ก็นั่นแหละค่ะก็ดูอีกสักรอบก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพระเอกหล่อเรื่องต่อไปที่จะแนะนำนะคะก็คือเป็นเรื่อง Memory of the Aramba ค่ะอารัมบาอารัมคือแบบออกเสียงยากมากอ่ะเข้าไปเถอะ <laughs> คือเรื่องเนี้ยพระเอกคนเดิมค่ะฮยอนบินของเราคือแบบหล่อมากแม่ก็คือเรื่องนี้ก็หล่อเรื่องที่แล้วก็หล่อคือตอนแรกอะเตยกะจะดูเรื่องนี้ก่อนแต่ว่ายังไม่มีเวลาแล้วก็ทนกระแสแบบสหายผู้กองไม่ไหวก็เลยกลายไปดูผู้กองก่อนแล้วค่อยมาดูเรื่องนี้ แต่ว่าเรื่องเนี้ย ก็คือพระเอกเป็นประธานบริษัท เกมบริษัทหนึ่งที่เป็นยักษ์ใหญ่ของเกาหลีแล้วก็ ต้องเดินทางไปซื้อแล้วก็พัฒนาเกม AI ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่โทรมาหาเขาอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเขาก็ได้ทดลองเกมด้วยการใส่ smart lens ซึ่งแบบเหมือนเป็นคอนแทคเลนส์แล้วก็ใส่เข้าไปในตา พอใส่เข้าไปมันจะเห็นภาพเสมือนจริงทำให้เราอยู่ในเกมนั้นจริงๆ แล้วแบบว่าปมของเรื่องก็คือเกมเนี้ยมันยังมีข้อผิดพลาดอยู่อะไรเงี้ย จะทำให้พระเอกเราอ่ะจะต้องแบบตามหาเด็กผู้ชายคนนี้เพื่อแบบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมันมีข้อผิดพลาดนี้ แล้วก็ จะแบบช่วยแก้ปัญหายังไงได้บ้างอะไรแบบเนี้ย ก็คือหนังเรื่องนี้แบบสนุกนะสำหรับเตยสนุกแล้วแบบฉากมันโอเคเลยอะละถ้าคนที่แบบชอบเล่นเกมอยู่แล้วอะเรื่องนี้จะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยดูแล้วอินมากๆ และซีรีส์เรื่องต่อไปที่เตยจะมาแนะนำก็คือเป็นซีรีส์ที่ทำให้ซอสโคชูจังกับซอสซัมจังของเรานั้นขาดตลาดค่ะ เพราะว่าทุกคนอะอยากที่จะไปทำอาหารตามพักแซรอยนั่นเอง <laughs> หลายๆคนคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นเรื่องอะไรที่เตยจะมาแนะนำนั่นก็คือ Itaewon Class นั่นเองค่ะ เป็นซีรีส์ที่แบบ เข้มข้นซีรีส์หนึ่งเลยเรื่องราวมันเกิดจากพระเอกอะมีเรื่องกับลูกชายของ บริษัทอาหารชื่อดังของเกาหลี แล้วก็ทำให้โดนแบบกดขี่ก็ การใช้อำนาจอะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็เลยมีความแค้น แล้วก็พระเอกอ่ะก็เลยคิดที่จะแก้แค้นแล้วก็อยากจะโค่นไอ้บริษัทเนี้ย แล้วก็ตั้งบริษัทเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการแข่งขันเกี่ยวกับธุรกิจอะไรเงี้ย แล้วก็มีความพีคทุกตอนคือแบบ เฮ้ย พระเอกแม่งสุดอะไรเงี้ย แต่คือมันก็มีความเป็นไปได้ แต่มันพีคอยู่ในความเป็นไปได้ แต่เราแค่นึกไม่ถึงเฉยๆว่าตัวละครตัวเนี้ย จะมีความคิดที่แบบทะเยอทะยานแล้วก็อดทนขนาดเนี้ย เพราะว่าถ้าเป็นเราเองเราก็คงแบบ สติแตกไปแล้ว หรือไม่ก็แบบ ยอมไปแล้วอะไรแบบเนี้ย แต่ในส่วนตัวเตยก็แบบแอบเกลียด นิสัยพระเอกอยู่นิดนึงในเรื่องที่แบบว่าพระเอกมีความเห็นแก่ตัวในเรื่องความรักมากๆ คือพระเอกมีความแน่วแน่ที่จะแบบว่าทำอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยจนทำให้ทำลายความรู้สึกทำร้ายความรู้สึกของคนรอบข้างเขาอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบ หาผลประโยชน์จากเขาคนนั้นมากเกินไปอะไรแบบนี้แต่ก็มันทำให้เห็นอีกมุมนึงอะแหละว่าแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้มีความแน่วแน่จริงๆที่แบบว่า จะทำความหวังความสำเร็จให้ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าคนที่ อยากมีแรงฮึดที่จะทำธุรกิจอยู่อะไรแบบนี้ก็คือลองไปดูเรื่องนี้ได้นะคะแต่ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ลงทุนอะไรไม่ดีจริงๆ แล้วก็ซีรีส์เรื่องสุดท้ายที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะคะก็เป็นชื่อเรื่องว่า A World of Married Couple ก็คือเป็นเรื่องแบบหลังแต่งงานนั่นเองซึ่งแบบเป็นเรื่องที่แบบ <laughs> ดูแล้วอึดอัดมากไม่ว่าจะเป็นการแสดงของตัวละครเองหรือแบบฉากเองที่แบบมันดูแบบอึดอัดจริงๆคือถ้าเราอยู่ตรงนั้นก็คงแบบสติแตกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องที่เราเดาตัวละครหรือเนื้อเรื่องไม่ได้เลยแบบเราคิดว่าเฮ้ยแม่งต้องได้แหละแม่งต้องใช่แหละแต่สุดท้ายคือไม่ใช่เว้ยคือแบบเราเดาไม่ได้เลยว่าตัวนางเอกเองคิดอะไรอยู่เว้ยเรื่องก็เกิดจากครอบครัวครอบครัวหนึ่งค่ะที่ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบทางด้านการงานทางด้านความรักอะไรแบบเนี้ยจนวันหนึ่งอ่ะตัวนางเอกเองอ่ะก็คือจับได้ว่าสามีของเธอแล้วก็คนรอบข้างอ่ะหักหลังเธอแล้วก็หลอกลวงเธอจนทำให้ เธอ ไม่รู้จะต้องแบบหาทางออกนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นเรื่องคือถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องแบบ ละครไทยอ่ะก็จะออกแนวแบบว่าตบตีแย่งชิงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่คือเรื่องเนี้ยมัน ดูอยู่บนความเป็นจริงแล้วก็อยู่บนแบบว่าปัญหาชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งสุดๆที่แบบสามีของเธอเองอ่ะก็ยังแบบไม่รู้ว่าภรรยารู้ว่าเขานอกใจอะไรอย่างเงี้ยก็ทำเป็นแบบไม่รู้เรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่นางเอกอ่ะ มีความเสียใจแล้วก็แบบ คือมีเกิดเป็นความแค้นขึ้นมาก็เลยมีเรื่องราวแบบต่างๆเกิดขึ้นมากมายแบบใครที่แบบไม่รู้จะดูอะไรช่วงนี้ก็คือมาลุ้นเรื่องนี้ไปกับเตยเลยก็ได้นะคะเพราะว่าเขายัง on air อยู่ตอนที่6คืออยากรู้เหมือนกันว่าแม่จะแซ่บได้ขนาดไหนอยากจะรู้เหมือนกันว่าตอนจบแล้วมันจะเป็นยังไงก็คือสนุกมากแล้วก็แซ่บมากใครที่ยังไม่รู้ว่าจะดูอะไรหรือว่าเรื่องทั้งหมดที่เตยพูดมาเคยดูไปแล้วก็ลองไปดูเรื่องนี้นะคะเป็นไงกันบ้างคะซีรีส์7เรื่องที่เตยมาแนะนำให้เพื่อนๆมีเพื่อนๆคนไหนแบบ ดูแล้วบ้างหรือแบบว่าอยากจะพูดคุยเกี่ยวกับเนื้อเรื่องอะไรแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาใต้นี้เลยมาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เตยด้วยนะคะเผื่อว่าเตยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปแล้วก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วค่ะบ๊ายบาย